สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็น อี พี เกี่ยวกับการ recall email นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ได้ทำคลิปสอนวิธีการ recall email นะคะ จาก Microsoft Outlook นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการ recall email นะคะ จาก Gmail นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ก็คือเป็นเว็บ Gmail นะคะ อันนี้เป็นเมลของมัดก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งปกตินะคะ ก็เวลาเราส่งเมลนะคะ เราก็ถึงใครนู่นนี่นั่นเรื่องอะไร แล้วก็กดส่งตามปกตินะคะ สำหรับคนที่ใช้ Gmail อยู่นะคะ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตามันอยู่เนาะ โอเคนะคะ ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะคะ ดูตามลูกศรมาเลยนะคะ ให้ไปดูที่ปุ่มฟันเฟืองนะคะ ที่อยู่ตรงฝั่งขวามือของเรานะคะ ฝั่งขวามือนะคะ คือปุ่มนี้นะคะ มันก็คือปุ่มการตั้งค่าเนาะ ของมัดจะเป็นภาษาไทยนะคะ แต่บางคนก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่ดูการตั้งค่าทั้งหมดนะคะ ถ้าหน้าตามันเป็นแบบมันนะคะ แต่บางคนมันอาจจะแบบโชว์มาแล้วมันถ้ากดปุ๊บ มันอาจจะเป็นหน้าตั้งค่าแบบนี้เลย ซึ่งมันมีตั้งค่าเยอะแยะมากมายนะคะ เยอะมากเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ เราก็จะมาโฟกัสแค่เรื่องเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการ recall อีเมลนะคะ ก็คือการหรือการเรียกคืนอีเมลกลับมานะคะ ปกตินะ ค่า default นะคะ ของ Gmail อะ ปกตินะคะ อ่ะ มาที่การตั้งค่าเสร็จนะคะ แล้วก็มาที่ฟังก์ชันยกเลิกการส่งนะคะ ยกเลิกการส่งตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่า อ่า undo resend ประมาณนั้นนะคะ ยกเลิกการส่ง อันนี้นะคะ ค่า default มันนะคะ มันจะอยู่ประมาณ ห้า วินาที ค่า default ห้า วินาทีก็คือ ในความหมายก็คือ หลังจากที่เรากดส่งแล้วค่ะ เมลเราเนี่ยมันจะส่งไปภายใน ห้า วินาทีอัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งภายใน ห้า วินาทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกคืนมาได้ ภายใน ห้า วินะคะะสมมุติเพื่อนๆลองนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ๊บ เนี่ย ภายในระยะเวลาเนี่ย เพื่อนๆจะต้องเรียกคืนมาให้ทันนะคะ แต่ทีนี้มัดคิดว่าคงน้อยคนนะคะ ที่แบบพอส่งปุ๊บแล้วก็ภายใน ห้า วิเนี่ย นึกออกก็เลยรีบดึงกลับคืนมาเนี่ย มันคงเป็นไปได้ยากนะคะ ฉะนั้น Gmail เขาก็เลยทำระยะเวลาให้เราเนี่ยหลายระยะนะคะ นี่เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมี ห้า นาที เอ๊ะ ห้า วินาที สิบ ยี่สิบ สามสิบ วินาทีนะคะ เราเอา สามสิบ วินาทีเลย จะได้อุ๊ยนานเหมือนกันเนาะ กว่าจะนึกออกว่า เออ เฮ้ย ฉันจะแก้ ฉัน ฉันส่งผิดคน หรือว่าฉันลืมพิมพ์ตรงนี้ ฉันลืมแนบไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามสิบ วิทันแน่นอนนะคะ ให้ทุกคนเลือกเป็น สามสิบ วินะคะ คือช่องนี้นะ นะคะ ดีเทลนี้นะคะ อันอื่นไม่ต้องไปสนใจนะคะ โอเค พอเราเลือกเป็น สามสิบ วินะคะ แล้วก็อย่าลืม บันทึกนะคะ แต่ของมัดมันเป็นเทาๆ เพราะว่ามัดลอง test นะคะ ก็บันทึกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอเปลี่ยนแล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงปุ๊บ โอเค เริ่มใหม่ อ่า นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มนะคะ มา test กันเลย เขียนนะคะ อันนี้มัดขอส่งหาตัวเองนะคะ จะได้เช็คผลอย่างรวดเร็วนะคะ หัวเรื่องหรือ topic นะคะ ที่จะส่งก็คือ test recall message นะคะ อ่า เพื่อนๆสังเกตนะคะ พอมัดกดส่งปุ๊บ นี่สังเกตนะคะว่าตรงเนี้ยมันจะมี อ่า dialog box นะคะ โชว์ขึ้นมานะคะ ส่งข้อความแล้ว ใช่ มันขึ้นมาส่งข้อความแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ถึงปลายทางนะคะ มันจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วิ อ่ะ อันนี้มันยังไม่ถึงนะ อ่ะ โอเค พอเรากำลังตึ๊ดๆ เราก็ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ ตึ๊ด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  อ่ะ ฉันเปลี่ยนใจ ฉันลืม อันนี้มันไม่ได้นับวินะคะ แต่คิดว่ามันอยู่ในช่วงแรง อุ้ย เห็นไหม อ่ะ อันนี้เป็นเคสที่ไปแล้ว เกิน สามสิบ วินาที เรียกคืนไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าอย่างนี้ เรียกคืนไม่ได้แล้ว ไปแล้ว อ่า อันนี้คือที่มัดส่งไปตะกี้นะคะ นี่ test recall email นะคะ เรียกคืนไม่ได้แล้ว ไปแล้ว อ่ะ ทีนี้เราจะมาดู อ่ะ นี่นะคะ ให้ทุกคนดูว่าส่งแล้ว ส่งแล้วคือไปแล้วนะคะ อันนี้เห็นไหม บ่าย บ่ายสามหกนาทีนะคะ อันนี้คือเวลาของเครื่องมัดนะคะ ส่งไปแล้ว เรียกคืนไม่ทัน เพราะว่าเกิน สามสิบ วินาที ทีนี้เราจะมาดูว่าถ้าภายใน สามสิบ วินาทีอ่ะ มันจะทันไหม มา test กันอีกครั้งนึงอันนี้ครั้งที่สอง จะได้ไม่สับสนนะคะ test recall email ครั้งที่สองอ่ะนะจะได้เห็นความแตกต่าง อ่ะ กดส่งไปแล้วนะคะ ตึ๊บ ตึ๊บ นี่นะคะ อันนี้มันจะขึ้นอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ยังตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ย อุ้ย นึกออกแล้วว่าทำอะไรผิด อ่ะ ให้มากดตรงนี้นะคะ เลิกทำปุ๊บ อ่า เลิกทำ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะหายไปแล้ว ตรงที่รอส่งอะ ตรงเขาเรียกอะไรอะ อ่า คือมันอยู่ในที่ว่าส่งไปแล้วจริงนะคะ แต่ว่าเราสามารถเรียกคืนได้ภายใน สามสิบ วิไง มันก็จะโชว์ตรงนี้แหละ แต่เห็นไหม สังเกตไหมว่าพอเรากดเลิกทำหรือ undo หรือยกเลิกการส่งอะค่ะ ตรงนี้เห็นไหม เมลมันก็จะหายไป เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาว่า เอ๊ะ ให้เราแก้อะไรเราแบบฉันส่งผิดคนหรอ หัวเรื่องหรือว่าเรื่องลืมแนบไฟล์อะไรเงี้ย มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราแก้ไขใหม่นะคะ อันนี้ภายใน สามสิบ วินะคะ อันนี้คือมัดก็ทำให้ดูแล้วเนาะว่า ถ้าภายใน สามสิบ วิ มันก็จะแก้ทัน แต่ถ้าเกิน สามสิบ วิ มันก็จะส่งไปเลยนี่นะคะ ทีนี้ถ้าเคสอย่างเงี้ย ถ้าส่งไปแล้วก็ไปเลยนะคะ เราเรียกคืนมาไม่ได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นภายใน สามสิบ วินาทีนะคะ เรายังแก้ไขได้นะคะ ฉะนั้นก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ก่อนที่จะส่งอีเมลนะคะ โดยเฉพาะอีเมลที่สำคัญสำคัญเนาะ ก็ให้ลองทวนนะคะ เนื้อหาคอนเทนต์เนื้อความข้างในจดหมาย ข้างในข้อความของเราให้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะส่งไปนะคะ เพื่อที่จะไม่เกิดข้อผิดพลาดหรือว่าเกิดความเสียหายได้นะคะ ยิ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับอีเมลเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ก็อาจจะซีเรียสอยู่พอสมควรนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิป recall email จาก Gmail นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ